สวัสดีจ้า วันนี้จากช่องปลายฟ้า channel จะพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เตี๋ยวไก่
ปิดก่อนที่เปิดตัวเนี่ย ถ้าเสียงมันจะเข้า
โอ้ฝนตกค่ะ นี่ ฝนตกด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ ฝนหลงฤดูนะคะ ตกไม่เป็นฤดูกาล นึกอยากจะตกก็ตก
เราเคยไปไหนต่อไหนเนี่ย
อืม
มีแต่ไอ้ของสำเร็จทั้งนั้นเลย
ผักบุ้งไม่มีเหรอป้า
มีจ้ะ
ชอบกินผักบุ้ง
ผักบุ้งเลยนะ มีแต่ของเขาเอาทำสำเร็จทั้งนั้นเลย
ใช่
เขาไม่ได้ทำอย่าง
โอ
เลยก็
้
เราเอา
เตี๋ยวสูตรโบราณ เนาะ
เราเอา วิชาของเราดีกว่านะคะ
อืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะเพื่อนๆ เตี๋ยวไก่นี่นะคะ
เส้นหมี่
ถ้าไม่แวะนะเปียกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มากนะ ถ้าเกิดห้องที่นะ
อืม
เอาตรงนี้นะ
ชามใหญ่ๆนะก๋วยเตี๋ยวไก่
ของขึ้นถ้าก๋วยเตี๋ยวไม่ขึ้นนะ
ฮะเหรอ เท่าไหร่
30
30 บาทชามละ30 บาท
เรา ขึ้นก็เอาเนาะเรา คนกินก็เนาะอยากจะ
ใช่
คนกินก็อยากจะอิ่มใช่ไหม
30 บาทให้อิ่มไปเลยนะ
ชามละ 30 บาทอิ่มเลย
เอาอย่างนี้ดิ ป้า ชามละ10 บาทใส่นิดเดียว ขายดีแน่นอน
ก็อยากจะทำอยู่
ใส่นิดเดียวไก่2 ชิ้น
ที่ออกข่าวในโทรทัศน์เนาะ
เออ
ชามละ10 บาทอ่ะเขาขายมาตั้ง20
เออ
กว่าปีแล้ว
ใช่เขาขายดีด้วยนะ
เขาขายดีเลยเอาผักบุ้งไหม
ขายดีด้วย
เอาแค่นั้นแหละพอแล้วใช่
เอาแค่นี้นะ
โอเค
หมูเราก็ทำเราเอง เจียวเอง กระเทียมอ่ะ เราไม่เอากระเทียมตลาด มันหืน
มันขืนเนาะ เราเจียวเองอย่างนี้แหละหอมดี เจียวใหม่ๆสดๆทุกวัน
ทุกวันสดทุกวัน
ใช่ เราไม่ต้องไปขี้เกียจเจียวเนาะเราต้อง
อย่างนี้ไหม
อ้าว
จ้า
โอเค ดูเพื่อนเน้นๆ ใหญ่ๆ อันไหนถ้วยผักบุ้งจำไว้นะ
ผักบุ้งอันไหนคะ
อันไหนยังผักบุ้งอันนี้ใช่ไหม
ป้าแถวบ้านไม่กินใช่ไหมแข็งไม่มีฟันเคี้ยว แต่หนูชอบกรอบๆมีฟันเคี้ยวด้วย
เดี๋ยวแหวกดูก่อน แหวกดูก่อนนี่ผักบุ้ง
มาจานนั้น
ผักบุ้งอยู่นี่
ร้านนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆ กินวันนั้นแมงกะบี้พามากินแล้วติดใจ ติดใจมากินอีก บอกว่าว่างๆเดี๋ยวจะมากินอีก อยู่ฟักทุ่งเนาะร้านอยู่ฟักทุ่ง
ขายมากับ20 ปีแล้ว
เลี้ยวลงมาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 16 แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ ถ้ามาจากเส้น
ลานกระบือ
เส้นลานกระบือ
อีวันไหนไม่มีหมูกระเทียมเจียวนะ ไม่อยากค่อยนั่นเลย
เขายังไม่ได้เหยาะพริกไทยเลย
ไม่เอา
ไม่เอา ร้อนไหม
ขอบคุณค่ะ แล้วบางวันก็บอกน้ำมัน ตั้ง
เพื่อนๆโอ้โหนี่ลูกใบยะนางค่ะ
เถามันใหญ่
ไม่เคยเห็นนาทีนะคะ เนี่ยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ สีสันสดใสเหมือนของปลอมเลย
นี่เขียวๆก็มีบนนี้
อันนี้ลูกยังอ่อนๆเนาะนี่ลูกยังอ่อนๆกินได้ไหมเนี่ย
ถ่ายนู่นถ่ายนี่
ไม่รู้สิ
ลูกต้นใบมันกินได้มันอาจ
ใบมันกินได้
ใบกินได้ลูกน่าจะกินได้นะโอ้ใบยะนางทั้งนั้นเลยเนาะ
เนี่ย
แกงหน่อไม้ไม่ต้องไปเอาไหนเลยเนาะหน้าบ้านเลย
ไม่เอานะแบบ
เออถ่ายนี่ก่อน
พวก
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยว
พริก
น้ำตาล น้ำตาลทราย
ส้มนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย
อันนี้พริกส้มพริกเปรี้ยว
โอ้ ผมจะ
พริกผง
ไม่เอารถเข้ามาในหน่อยดีๆเหรอ เนี่ยเปียก
จ้ะ จ้ะเข็นเข้าให้หนูได้ไหมป้า อันนี้เจลล้างมือ ล้างมือก่อน ฝนตกนะเพื่อนๆ
กินก๋วยเตี๋ยวฝนตกไม่ได้บรรยากาศ
ฝนตกฝนตก ตกเยอะด้วย มีไข่ต้มด้วย
ฝนหลงมาดู
ฝนลงฤดู
มันลังช่องมะม่วง
ได้ยินฝนตกไหมคะเพื่อนๆ
แมงกะบี้มากินทีต่อสองจานไหม สองจานใช่ไหม
เป็นบางที กลางวันจะสองหรือจะสอง
อืม ต่อสองจานทั้งสองคนเลยเหรอ
คนเดียว
อืม
ผู้ชาย
ก็ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
ป้ายตรงไหนเขาขีดเขียนสามพันบ้างไหมเนี่ย
บ๊ายบา ย
อืม ตรงไหน